เก็บมาละพี่น้อง ดอกกระโดน ระหว่างรอเทยาง แดดฮ้อนแฮงพี่น้อง แดดฮ้อนแฮง มาเทยางศรีเมืองใหม่น้ำแทงพี่น้อง หัวหน้าอ้วนกำลังถอย มาเบิ่งนี่ครับ กกกระโดนครับ มันล้มเป็นป้ออยู่ครับ นี่ยอดมัน อันนี้ยอดอ่อนพี่น้อง ยอดอ่อนๆ ล้ม นี่ดอก โอ้ บักหลายนี่ นี่ครับพี่น้อง ป้อกระโดนบ่ ดอกกระโดน เขาล้ม เขาขยายทางครับ คือมันออก มันล้มลงมา ป๊าด หลายแท้ ยอดมันก็อ่อนครับ ยอดอ่อนๆ เลย ครับ เต็มเลย ระหว่างรอเทยางพี่น้องกำลังมาฮอด ใกล้จะเที่ยงแล้ว หัวหน้าอ้วนถอยจอไว้ละพี่น้อง จักหน่อยก็จะยกแล้ว แดดคัก แดดเป็นแดด อุ้ย แดดแฮง ยกแล้ว ยกแล้ว